โอ้ยแล้วแล้วครับ
ได้เชือกเลยบ้านี้
แล้วนี่ใช่มันน่ะ
<laughs> เดิน
ฮักกะซี่แต่ดังบ่ทันใส่เสื้อ แล้วจักโตเลย ฮักก็แล้วอีดาวเนื้อบักดอนวะ
แก่ที่เข้ามันพอ สบายดีพี่น้อง
อันใช้ต้นข้อมันนะอ่ะ
ป้าบอกว่าเย็นสบายซุ่มซ่ำ
โอ้ยมันเป็นสีคันเลยนั่น
เย็นสบายซุ่มซ่ำความพันของบ่าวไว อยากตากพ้นแต่หึง
อ่า <laughs> ความพัน เมื่อคืนนี่ก็ยังบริตายังพ้นหัวชาวบ้านนอนพี่น้องเอ้ย พ้นย่อยเช่นขันแป๊กแป๊ก อันแตกจ้าแตกจ้าใจอยู่ เปียก ทั้งมึงแหงขึ้นไป
ผมบ่าวไวเปียกเบิด
ขึ้นไปจอดหลังคา
โอ้ย เอาเอาเอา ม่วนบ่
มาเบิ่งพามาเบิ่งอันสบายดีเด้อพี่น้อง ป้าตะกร้าเฮาน้ำเต็มอะหยะ
โอ้ยทำมันแล้วไปจู ปลดก่อนไอ้ไอ้ข้าวเด้อ
อันนี้นั่น
เออปลดออก
พามาเบิ่งลุงเรื่อง
แก้ไม่ข้อมันออกแล้ว
พามาเบิ่งลุงเรื่องสนเขางัว
ชาติออกไปเนี่ยมันจะดอกดักดัก
เห็นบ่ได้
ไอ้ หน้าเจ้าน่ะน้ำเต็มถุงไว้
นะนะ
มันแม่นบ่
เดนะมัน
หน้าเรื่องแห้งสิหลายแล้วเนาะ
ส่งพวก
เสียแต่จับอีม่วงบ่ได้เนาะ
มีอะไรได้เอานะมีโคมอีกนะ
เดี๋ยวนี่นะ
เออทุ่งสุกเอาเลย
ครับ
บอกก็เรียกว่าเพื่ออยู่จนค่ำ
ทนเข้าง่วงเป็นอาชีพทีนี้มันเล็กชี้แล้ว
บังดู เราถือมานะใช้นะเสียบในดินนะ
เจ้าละบอก
ไม่ได้ผูกเสือกบ่
ไปเราพี่ยาลูก
เสื้อขาวยัง
เลือกแต่คนนั้น
ไปเอาเสื้อขาวของดึงมาแล้วไปแล้ว
อ๋อ
สองเหรอบ่
เชือก
บักมี่เด้บักมี่ถ้าเราผูกบ่
มันมีมันบ่มีเชือกเขาลงมาผูกมันแต่ว่า
เอออันบักมี่คือซ้นแล้วแหละ เหลือแต่อีม่วงผู้เดียวบัดนี้
คนเด้บ่แทงบ่
อันพวกอันบ่มีเข้านะบ่ทันใส่ให้บ่ พวกเฒ่าๆนะ
โอ้ยมีนะ
นี่
เปียกและนางลาย
บ่แทงดังบ่
บอกบอกมันว่า บอกก็บอกค่ะก็ได้บอกบอกบอก
น้ำน้องเฮา มาอันเฮามาเยื่องน้ำยังบ่ไหลทำนี้เนาะ
ลูกบาท
น้ำไหลขึ้น
โอ้ย
ถ้าบอกได้อย่าโทษเข้า
มีบังหินอยู่นั่นน่ะ
มีหินไม่ใช่ได้แถวไหน บ่มีดอก เออเขาสิมาคนยัง
ใส่ของบ่ไว้
อยู่ที่จังเสือบักบ่
โอ้ย พักเลยก็ว่าอยู่แล้ว
แล้วขาวก่อน
ว่ามัน
มันรู้
คือบ่ข้างมันซะ
ข้องเชือกข่าวอะนะแต่ว่าแล้วมันจังอยู่ มัน มันรู้มันจะตายเนี่ยเสือมึงก็ได้มึงว่า เสือจ้องให้มึง มันเมื่อหน้ามาผวยแค่นี้มั่ว นี่มันแห้งแข็ง
กำลังใส่อันนั้นน่ะ เสือกข่าวเสียมาลักหมองนี่คือเก่าเนาะ เสียมาซนเข้าคือเก่า มี พี่โพ บักมี่ได้สลูกเจ้าบ่ได้ผูกบ่
บ่มีนะคะบ่มีเชือกทำบ้านนะเขาเลยบ่มี มันแค่ พอลงมา
มีแล้วไปผูกงัวมีผูกได้ มันอันหายเด็กน้อยจับเด้
ชาสละ
เนาะพี่น้อง เฮาซื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการที่เขารักนี่มันเขายากที่สุดเนาะ
ตันเมื่อพี่นั้นไม่ตัดเสียงเขากับทัน เสียงเสียงน้อยเนาะมันนั่นเนาะ นั่นจังเล่นเขา
มันเขาในรักนี่ยากเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่อยากซนเข้าเด้ เราต้องอยู่ห่างๆก่อน
นั่นละฮะนั่นละฮะ นั่นนั่น
ได้แล้ว มานี่ยังงัวแดงซองวะ
เป็นบ่เฮ้ย
งัวแดงซองเข้ารูดกับงัวน่ะ
ลงเข้าเอาเสื้อ เออเอาเสื้อ
หา หาเล็กสี หาเล็กสีทางดัง หาเล็กสีดังบ่ยังบ่มีตัวห้องบ่ ปีไหนสนงัวตัวใดปะ
โอ้ยคนเขารักงามนะมันมันหักนี่มันหัก
เออเออที่สุดแล้ว
ปีน่ะสนงัวสนงัวอันน่ะบ่ แม่งัวดาวเหนือน่ะนะ สนงัวดอกเหี่ยวนะ สนแล้วแล้วก็นอนเฉย บ่บ่เจ็บบ่หายบ่ห้องนอนเฉยอะ บ่ดิ้นบ่ดาวอีกนะ มันบ่อยากให้ซนนะพี่น้อง
มันได้เข้าได้ผูกมัน ซักยาวิตามิน
เออ
น่านน่าน ย่อมแล้วนะ
อยู่อยู่ ให้ลุงเรื่องซนเข้าให้
เออมันแปะ
ได้ข้าวงามๆก็ได้ผูกกินหญ้า
เออ ยังบออันนั้น ไปเข้าห้องน้ำแต่ผูกที่หยา
เขาเมืองเขาหัวเขาสวน
<laughs>
ไปตี
ได้ยินแล้วเปล่าเรื่องแล้ว
นี้ผู้ชายทางใด งามเขาทั้ง ทั้งบ้านแลนลงไปเขาทั้งหัว
จับหมอกขาวข้าวไหม
ก้อยเชื่อม ข้ามเที่ยวตลอดเป็นวัน
เข้าหนึ่ง เขา
งัวอันแดงยังงัวแดงซองกับงัวน่ะบ่ งัวแดงซองเจ้าแหย่แล้ว งัวแดงซองเจ้าแหย่แล้วบ่ แหย่แล้วเลย
เขาเออจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้เขาห้องไว้ห้องหกกับโอ น่ะยังไง
ผู้เอ้ย ป้าไปจับงัวมี่นะแม่ป้า ป้าไปจับงัวมี่นะแม่ป้า
มัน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 
ป้า ส่วนมีผู้ไปจับงัวมี่พี่น้อง งัวน้อยงัวลูกอีม่วงกันเด้ พองัวมี่นี่ยังเมื่อวานบ่มีเสือกก็บ่ได้จับเนาะ ตอนที่เราลงมากับแพนด้าเนาะ
จอยนะสบายชวนเข้าเร็วกินหยางไว้งู
แพนด้าว่าสิลงมายังบ่ทันมา บ่ไปโรงเรียนดอกหมอพ้นตก ไปหมอก็เปียกเลย
แล้วแหละโอ้ย เบอร์เบอร์ซี่มาดิ
บานนี้ไล่ต่อไปเม็ดมะพร้าวขมงเอาซากาหาย
ลมแดดที่โควิดเพราะ ข้าวแดดคนตกไปเพียง
อันนี้เอานี่เจ้าเจ้าไอ้นี่
ปะลูกปะ ลงเรื่องแล้วแหละปะ
ได้เสียเงินอีกแล้วอ่ะเลยคุณจอย
มันเสียร้อยแปดสิบบาท
ฮะ
ตอนนี้มาหอดเลยเนาะ อย่างหอดงัวมีแล้ว ว่ามันสิให้จับหรือเปล่าวะ อันนี้แม่มันบ่ให้จับพี่น้องแฮ มันแฮ ยังโจได้ชนข้าวเลยเด้อนะ ไปหาลูกมัน จับได้แล้วจับ จับได้แล้วเนาะงัวมี เอาสิไหลไปแบบนี้ สิไหลไปใกล้ๆให้บ่าวไวมาเอามัน ผูกดีๆนะลูก ผูกดีๆยันมันหลุด ดีแล้วบ่ อาจูมาบัดนี้ เฮาก็ไหลมันลบขึ้นเนาะพี่น้องไหลลบขึ้นเบิดหมู่มันนี่แหละเนาะ เออฮะ
ที่นี่เขาไปอ่ะเจ้ากับเฮากับน้องวีนะ
ไปจับอึ่ง
ไปเก็บ ไปเก็บเห็ดหัว
อุ้ย ฝันแบบโอ้ยเขียดมีเขียดด้วย เด่นนะเห็นป่ะ เห็นนะเขียด เออ เอามันได้อีบ่ มันมันก็เสีย
แล้ว
ได้ป่ะ ไปแบบนี้เอาไปไหลมัน ไหลเบิดคือโตรถให้มันไป มีตักแตนให้มีผู้ไหลบ่เนาะ มีอยู่ บ่เห็นเนาะ
นี่ตะเกียบนี่น้องแล้วนี่
มาสิป้อง ป้องงัว ไปให้บ่าวไวเนาะ กับมีครู
พี่น้องพี่น้องเมื่อวานน่ะเขียดหลายสิหลาย
ตอนไหน
ตอนเมื่อวานเมื่อวานน่ะเด้ คือว่าเจ้าลงมาส่งเขาแม่ใหญ่กับเขาตะกร้าเฮาก็ไปหาเขียด
อ๋อ อ๋อ
เขียดบ่อ๋อ อยู่ใน
แซลมอนบ่อย่างนะเนาะ แม่นแล้วเนาะ
เออ หลายหลายพี่น้องเอ้ย
แซลมอนกับสามีเรา เข้ามาแต่หาเฮ็ดได้หาเนาะเขาถือเสียมเนาะ
เราหาเราหาคุด
บ่ เฮาก็สิไปหาหลอกเก็บหอยไปยัง มีบ่หอย
แล้วก็ โอ้โห
อืมปะ
ตอนหูห้อยน่ะมันเป็น